ฉี่ไม่สุดกระปิดกระปอยแล้วก็ฉี่บ่อยนะฮะให้มาทานก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ครับผมครับพอดีก็มาเจอผลิตภัณฑ์ฟรีโพนะครับอาการนั้นหายไปนะครับผมทำให้สุขภาพเราดูดีขึ้นถ้าเกี่ยวกับพวกเชื้อเพลิงนะฮะเราจะขับรถใช้เวลานานในการขับรถอาจจะนั่งเนี้ยเราก็จะกั้นปัสสาวะเป็นเวลานานมันสะสมน้ำมาด้วยเริ่มแรกจะเป็นแบบเราฉี่ไปแล้วเหมือนกับว่าเหมือนมันหยดใส่กางเกงนะฮะแล้วก็ได้ใจปล่อยมาวัน2-3 ปีคราวนี้เหมือนกับว่าเราปัสสาวะเสร็จปุ๊บแล้วอีกสักพักหนึ่งเราจะปวดอีกมันฉี่ไม่สุดนะฮะคืนหนึ่งปัสสาวะประมาณ 5-6 ครั้งมันรบกวนเวลาหลับนอนมากเลยเราคอยให้เราเครียดไปด้วยอะไรเราจะไปทางไกลอะไรเงี้ยเราก็จะลำบากเหมือนจะจอดรถเข้าห้องน้ำบ่อยก็เลยไปหาหมอตรวจต่อม ก็ปรากฏว่าเป็นโตให้ยามาทานก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ครับผมครับพอดีก็มาเจอผลิตภัณฑ์ฟรีโพนะครับพอกล่อง2กล่อง3เข้ามาก็เริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยฮะดีขึ้นมาเรื่อยจนผมทานทุกวันนี้ก็ยังสั่งไปกินอยู่5 กล่องครับดีว่าดีขึ้นเลยฉี่ง่ายฉี่น้อยลงปกติเหมือนฉี่ไม่สุดพอสักพักหนึ่งเราก็ไปฉี่แต่ทุกวันนี้เราฉี่แล้วเหมือนกับว่ามันรู้สึกว่ามันโล่งมันไม่ปวดอีกไม่มีปัสสาวะค้างอยู่อะไรเงี้ยฉี่ไม่ขัดทุกวันนี้ครั้งเดียวหรือว่า2 ครั้งไม่เกิน2 ครั้งครับนอนหลับดีขึ้นเลยครับผมครับไม่รบกวนการพักผ่อนของเราสุขภาพเราดีขึ้นเยอะก็ใจว่ากินแล้วรู้สึกดีขึ้นนะครับก็อยากจะแนะนำเพื่อนที่วัย 40 ขึ้นนะครับป้องกันไว้ก่อนก็ถือว่าดีครับผมครับ